สวัสดีสวัสดีสวัสดี
และเข้าไปข้างในไหมคะเข้าไปไหมคะเข้าเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็หลายคนอยากทำก็ไม่เป็นไรหรอกเพียงแต่ว่ามันจะได้แน่นก้นและขึ้นฟองมาเล่นลูกโป่งตรงนี้นะคะเพราะว่าใส่ผิดขั้นตอนคนไปเรื่อยๆนะ ตัวกันและจะมีกลิ่นหอมไม่เป็นสารตกค้างอยู่ในภาชนะที่เราใช้บรรจุลูกโป่ง ครูสอนครูจะเป็นกลุ่มที่
ร่อนร่อนละเอียดละเอียดแล้วเอามาสี
สีเสร็จอยู่ใน
ฉันอยู่ในพื้นลาวันธนาย
ที่ให้การสนับสนุนครับ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับนักแสดงขอเสียงปรบมือให้กับลูกหลานของท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่ง ประทับใจท่านผู้ชมและผู้ฟังนะครับ เป็นอย่างยิ่งนะ
ชุมพลบรรเทาทุกข์รองผู้การจังหวัดสกลนคร ในนามของคณะกรรมการจัดงาน ตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ เพื่อให้เกษตรกรผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป มีรายได้ณถนนหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนคร โดยมีการจัดกิจกรรม ท่าน นายอำเภอ ท่านผู้มีเกียรติ ท่านพี่น้องเกษตรกรและผู้จำหน่ายสินค้ารวมทั้ง พี่น้องประชาชนที่มาเดินเที่ยวชมงานทุกที่เคารพทุกท่านครับ ตามที่ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดคุมพลบรรเทาทุกข์ซึ่งท่านรับผิดชอบงานด้านเศรษฐกิจ ได้รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน วันนี้ถือว่า ได้มีการบูรณาการความร่วมมือกันนะครับแรงงานจังหวัดก็มาอบรมวิธีการ ผลิตตะกร้าทำกระเช้าของขวัญ นำสินค้าจากตำบลหมู่บ้านต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนดีเด่น ผมขอเปิดงานตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ถนนกระเช้าของขวัญปีใหม่ของจังหวัดสกลนครณ บัดนี้ครับ
ลั่นของชัยเพื่อเปิดงานนะครับ
เป็นสัญญาณให้ทราบว่าพิธีมงคล นะคะมงคลในกระเช้าของขวัญปีใหม่จะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 18 นะคะ ค่ะ วันนี้กินเนสบุ๊กจะต้องนำไปบันทึกนะคะว่าของชัยที่เปิดงานตลาดนัดวันนี้ ระดับประเทศจริงๆนะคะ ค่ะ นะคะเพื่อจะไปมอบให้กับท่านผู้เป็นที่รักนะคะ ค่ะ ขณะนี้ท่าน คุณพลบรรเทาทุกข์นะคะ ช่วยลั่นของชัยเช่นกัน
ท่านเกษตรจังหวัด
และท่านผู้บัญชาการอำเภอและสกลนครของงานเสร็จแล้วท่านก็จะเยี่ยมและชมกลุ่มผู้ผลิตนะคะท่านใดสนใจอยากจะชมการแสดงของโรงเรียนโรงเรียนท่า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย
เงินทองไหลมาเทมาขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย
วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยรวมกันชัยโยรับพรปีใหม่
พืชไร่ให้ได้ราคา
ชาวนาให้เขาปลาไม่ขาย
โรงงานขอให้รุ่งเรือง
เล่นการเมืองให้ผ่านทุกสมัย
ราชการให้ขึ้นสองคัน
พนักงานให้เงินเดือนเหลือใช้
ค้าขายขอให้ร่ำรวย
เป็นนักมวยให้ได้แชมป์โลกสมใจ โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปี
ท่านรองนายก เหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครค่ะ พี่เลี้ยงถอยห่างไปเลยนะคะพี่เลี้ยงเดี๋ยวคะแนนเสียนะคะค่ะ
เลี้ยงง่ายต่อไว้
แฟนนี้ขอให้คืนดี
ใครไม่มีขอให้เจอคู่ใจ
พรใดที่ว่าลำเลิศ
ขอให้บังเกิดกับพี่น้องไทย
โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่ พืชไร่ให้ได้ราคา
ชาวนาให้เขาปลาไม่ขาย
โรงงานขอให้รุ่งเรือง
เล่นการเมืองให้ผ่านทุกสมัย
ราชการให้ขึ้นสองคัน
พนักงานให้เงินเดือนเหลือใช้
ค้าขายขอให้ร่ำรวย
เป็นนักมวยให้ได้แชมป์โลกสมใจ
โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่
เจอหน้าเราทุกวันเศร้า แต่ทั้งสองเขาหน้าบาน แทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้า สงสาร
ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสินยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
นางกลับไม่ยอมนักใจ หากหามาได้แต่อย่าให้ สวยเกิน
แสนช้ำ ดังโดนเท้า ดวงแดง
รูปดังองค์อินยาฟ้ามาสู่ดินโสภีดังเดือนดวง เหนือแผ่น ดินแดนสวงเหนือพวงหนุ่มใด จะไปหัวใจ หยุดชีวิต กับคนนี้ ใครจะดีสักแค่ไหน
ก็ในวันนี้รู้แล้วว่าผิด ชีวิตฉันขาดเธอได้ไหมทบทวนดูแล้วก็เข้าใจ One, two, three, go.
รู้ไหมว่าฉันเข้มใจฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงหลอกไปทุกเคยเจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มาทำลายชีวิตไปเลย
ไม่คิดไว้ในตัวฉัน ไม่รู้ว่ารักอย่างไร จะเจออะไรกว่ากัน อยู่ที่ไม่รู้ อยู่ที่รักมา ตามความคิดที่ผิดหรือให้ทันอยู่กับสิ่งที่ I got time that before the hour of our reaches burn down. I wasted my nights. You turn on the lights. Now I'm ตอนนี้เธอกับฉันสนุกด้วยกันจนนาทีสุดท้ายอะไรอะไรก็คงง่ายได้ ฉันไม่ยอมรับลา คือความ
โชคดีโชคดีโชคดีขอให้โชคดีต้อนรับปีใหม่
นักศึกษาขอให้สอบผ่าน
เป็นแม่บ้านให้พ่อบ้านเกรงใจ
สุขภาพขอให้แข็งแรง
มีลูกแดงให้เลี้ยงง่ายต่อไว้
แฟนนี้ขอให้คืนดี
ใครไม่มีขอให้เจอคู่ใจ
พรใดที่ว่าลำเลิศ
ขอให้บังเกิดกับพี่น้องไทย โชคดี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 วันขึ้นปีใหม่ ขอให้สุขสันต์ชื่นบานทุกคนทั่วไทย
เงินทองไหลมาเทมาขอให้เทวาคุ้มครองป้องภัย
วันนี้ขอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่คนละใบสองใบ ชัยโยชัยโยชัยโยร่วมกันชัยโยรับพรปีใหม่